มาถึงคู่ของกัตตุวาจกกับกัมมวาจก พยายามนะครับเวลาแปลให้สังเกตดูความต่าง สำนวน สำนวนไทยนะครับ สำนวนไทย แล้วก็ตำแหน่งของศัพท์บาลีให้สังเกตดูตรงนี้อานิมนต์แปลพร้อมกันครับ ตาวังอันวาตัง สุนายิ จงฟัง โอวา ตังซึ่งโอวา โอ วาโต อันวา ตายา อันตังสุนิยาเต ฟังอยู่ อาสา อันว่า ทา ทั้งหลาย กิ เนสันติ จากซื้อ วัตถุ นี้ ซึ่งวัตถุทั้งหลาย วัตถุ นี้ อันว่าวัตถุทั้งหลาย เส หิ อันธา ทั้งหลาย กิ นิยันเต เส อยู่ ทาระโก อันว่า ปุญชาติกินอยู่ ภัตตังซึ่งภัต ภัตตัง อันว่าภัต ทาระเก นะ อันเด ปุญชียเต กินอยู่ เทว ตา อันว่าเทว ดา ปุ น ยา พึงโปรยปุ ผังซึ่งดอกไม้ ปุ ผา อันว่าดอกไม้ เทว ตายา อันเทวดา ปุนิยเต โปร ยอยู่ มายัง อันว่าเราทั้งหลาย คันหิสามา จะถือเอา อาลานิ ซึ่งผลไม้ทั้งหลาย อาลานิ อันว่าผลไม้ทั้งหลาย อัมเหหิ อันเราทั้งหลายคันหิยันเต ถือเอาอยู่ ตาวัง ว่า คันปา จิ หุงแล้วโอ ทานัง ซึ่งข้าวสุกโอ ทาโน อันว่าข้าวสุกตายา อันท่านปาจิย เต คงอยู่ นี่นะครับคือตัวอย่างของกัตตุวาจกและกัมมวาจกถ้ามันคู่กันเราก็ต้องจะจับสำนวน ต้องจับสำนวนนะครับ กัตตุวาจกแปลอย่างนี้ กัมมวาจกแปลอย่างนี้ วาจกเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจของการแปลทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าถ้าผิดวาจกนี้เป็นเรื่องใหญ่ ที่สุด ของบาลี นะครับ ที่สุดของบาลีเนี่ยถ้าแปลผิดปั๊บนี่ก็คือโทษหนัก โทษหนักถึงที่สุดนะครับ ดังนั้นก็ควรที่จะ ระวังให้ดีด้วยเรื่องของวาจกไปทบทวนดูให้ดีหรือว่าเวลาเราแปลก็ไปสังเกตให้ดีด้วยซึ่งผมก็จะพูดบ่อยๆนะครับ อ้าวเรื่องวาจกนี้หมดแล้ว